ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะเรื่องของฟีฟ่านะคะที่สั่งให้กทมใช้พื้นปูสนามจากอเมริกาเท่านั้นนะคะและก็คาดว่าจะติดตั้งภายในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะคะไปติดตามในช่วงแกะรอยนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบห้า วันกับผู้ว่ากทมค่ะ ค่ะวันนี้โฆษกวสันต์มีวงศ์นะคะโฆษกกรุงเทพมหานครนะคะได้พูดถึงกรณีการปูพื้นสนามแข่งขันฟุตซอลสนามแบงคอกฟุตซอลอารีนาหนองจอกนะคะว่าขณะนี้ได้ปรับพื้นที่พร้อมทั้งเตรียมปูพื้นสนามที่สั่งมาจากประเทศมาเลเซียเพื่อทดแทนพื้นสนามจากสหรัฐอเมริกานะคะที่ยังติดอยู่ที่ด่านศุลกากรในสาธารณรัฐประชาชนจีนแต่ปรากฏว่านะคะท่านผู้ชมคะคุณจิรวรรณ
ค่ะ
สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า มีคำสั่งออกมาให้ขอชะลอการปูพื้นดังกล่าวเนื่องจากต้องการให้ใช้พื้นสนามจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นโดยพื้นสนามจะเดินทางจากจีนมาถึงกรุงเทพในวันที่สามพฤศจิกายนวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ปูพื้นสนามเสร็จภายในกำหนดห้าพฤศจิกายนค่ะ
อืมอันนี้เป็นภาพที่ทีมงานระวังภัยของเราไปได้มาเมื่อเช้านี้นะคะเป็นภาพล่าสุดของวันนี้นะคะซึ่งภายหลังจากที่กรุงเทพมหานครปูปูพื้นสนามเนี่ยพื้นชั่วคราวนะคะที่เป็นสีฟ้าๆเพื่อใช้ในการทดลองเตะนัดพิเศษที่เป็นผู้บริหารกรุงเทพมหานครกับทางสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ผู้พิการทางสายตานะคะตอนนี้เนี่ยพื้นสนามนะคะได้เอาออกไปแล้วแล้วก็เตรียมที่จะใช้พื้นสนามที่สั่งมาจากมาเลเซียแล้วก็ไต้หวันคุณนยาจำได้ไหมที่ตอนแรกเราโล่งอกกันแล้วว่ากรุงเทพมหานครวันที่ห้าเนี่ยเสร็จทันตามกำหนดที่ฟีฟ่าขีดเส้นตายไว้อย่างแน่นอนแต่ปรากฏว่าวันนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าฟีฟ่าจะให้กรุงเทพมหานครใช้พื้นปูสนาม
ค่ะ
จากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยยังติดอยู่ที่ประเทศจีนอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ทำให้วันนี้ทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครผู้โดยเฉพาะผู้ว่ากทมนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ค่ะ
แล้วก็ทีมผู้บริหารท่านอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
คลุกตัวอยู่ที่สนามฟุตซอลหนองจอกทั้งวันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วก็มีการประชุมกันอย่างเคร่งเครียดตั้งแต่ในช่วงเช้าแล้วสื่อมวลชนที่เข้าไปเก็บภาพในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปเก็บภาพด้วยนะคะแต่ว่าทีมงานของเราไปตั้งแต่เช้ารู้สึกว่าจะได้ภาพเมื่อช่วงเช้านี่แหละเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่การรักษาความปลอดภัยสนามฟุตซอลหนองจอกแห่งนี้นะคะทางเทศกิจกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เข้าไปดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ค่ะ
ถ้าไม่มี กิจธุระนะคะก็จะไม่อนุญาตให้เข้าไปภายในสนามเลยค่ะ
ค่ะค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดนะคะเพราะว่ากลายเป็นว่าฟีฟ่านะคะ ให้รอพื้นสนามจากสหรัฐอเมริกาที่ต้องไปแวะที่จีนก่อนและนี่ก็ต้องมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ การดำเนินการเนี่ยถ้า ตัดปัญหาเรื่องพื้นสนามเนี่ยเป็นไปตามแผน
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ ก็ต้องปรับกันมาอีกหนึ่งแผน
ใช
สำหรับ่ สำหรับเงื่อนไขที่ฟีฟ่าให้มาแบบนี้นะคะ
ค่ะถ้าตามแผนเนี่ยสนามพื้นสนามที่มาจากมาเลเซียแล้วก็ไต้หวันจะทำการปูวันนี้นะคะแล้วก็เสร็จภายในวันที่ห้าแต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยต้องรอพื้นสนามจากจีนที่จะมาถึงกรุงเทพเนี่ยวันที่สามพฤศจิกายนซึ่ง
ค่ะ
ชัวร์หรือเปล่าว่าจะมาถึงวันที่สามนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะได้ปูในวันที่ห้าแต่กว่าจะเสร็จนั้นก็ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าจะปูเสร็จเรียบร้อยในวันไหนส่วนความคืบหน้าการดำเนินงานตามข้อกำหนดของฟีฟ่าอย่างเช่นการเสนอแผนรักษาความปลอดภัยใบรับรองความปลอดภัยของโครงสร้างอาคารแผนอพยพกรณีเกิดอุบัติเหตุและอุบัติภัยการประกันอุบัติเหตุสำหรับผู้เข้าชมการติดตั้งระบบ ซี ซี ที วี ที่สมบูรณ์แบบและความพร้อมของห้องพยาบาลรถพยาบาลรวมถึงระบบการส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินนั้นนะทางโฆษกคุณวสันต์บอกว่าทั้งหมดนี้กรุงเทพมหานครได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วประกอบด้วยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในการออกใบรับรองโครงสร้างอาคารรวมถึงบริษัทประกันภัยเพื่อทำกรมธรรม์คุ้มครองผู้เข้าชมกรณีเกิดอุบัติเหตุรวมทั้งรายละเอียดต่างๆนะคะเกี่ยวกับมาตรฐานด้านความปลอดภัยทั้งหมดกรุงเทพก็จะเสนอกรุงเทพมหานครค่ะก็จะเสนอให้ฟีฟ่าตรวจสอบโดยครบถ้วนอีกครั้งในวันที่ห้าพฤศจิกายนเช่นกันค่ะ
ค่ะก็ต้องเอาใจช่วยนะคะเอ๊ะแต่เท่าที่เราคุยกันคุณจิรวรรณจำได้ไหมคะเห็นบอกว่า
ค่ะ
คุยกับทางเจ้าหน้าที่ดูแลในการจัดสร้างพื้นสนามเนี่ยก็บอกว่า สี่ชั่วโมงหรือว่าหกชั่วโมงใช่ไหมคะที่น่าจะปูสนาม
ใช่ค่ะ
เสร็จ
อืม
แต่ทีนี้ไม่แน่แต่ว่าต้องรอนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมาจริงตามนัดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะคะ ต้องเหลือเวลาเพราะวันมาถึงวันที่สามเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเร่งวันเร่งคืนเลยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ
สามสี่ห้าสองวัน
อืม
เท่านั้นที่จะต้องทำให้เสร็จ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเรื่องของพื้นปูสนามเนี่ยก็ยัง เป็นปัญหาอยู่เลยนะคะซึ่งกรุงเทพมหานครก็ออกมาให้ข้อมูลเป็นระยะโดยทาง
ค่ะ
เฟซบุ๊กของท่านรองผู้ว่าธีรชนมโนมัยพิบูลนะเมื่อวานนี้ที่เรานำมาเสนอแล้วก็ได้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ที่ปรึกษา
ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าธีรชนไปด้วยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นประเด็นการเมืองอะไรหรือเปล่านะคะแต่ล่าสุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณนยากรุงเทพมหานครนะคะที่ได้ลงนามว่าจ้างบริษัท อี เอ็ม ซี นะคะจำกัดมหาชนที่ทำหน้าที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการสนามแข่งขันฟุตซอลอารีนา แบงคอกนะคะแบงคอกฟุตซอลอารีนาที่หนองจอกเนี่ยก็เป็นบริษัทเดียวกันนะคะที่ทำหน้าที่ในการรับการจัดหาพื้นปูสนามแล้วก็ไปจ้างซัพพลายเออร์ต่อก็คือบริษัท
ค่ะ
Civil Master Construction นั่นนะนะคะทำให้กรุงเทพมหานครปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้กรุงเทพมหานครพิจารณาเตรียมที่จะตัดเงินผู้รับเหมาสนามฟุตซอลนี้ด้วยค่ะ
ค่ะกทมก็จะต้องไปตรวจสอบตามข้อสัญญาว่าเรื่องนี้ทางบริษัทคู่สัญญาจะต้องรับผิดชอบหรือไม่นะหรือว่าพูดง่ายๆคือจะต้องดูนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ก็แนวโน้มจะต้องตัดเงินผู้รับเหมาสนามฟุตบอลฟุตซอลขออภัยนะคะแห่งนี้โดยในส่วนของพื้นสนามใหม่ที่สั่งเข้ามาเนี่ยนี้นะคะทางสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวมีการกำหนดที่จะต้องจัดซื้อพื้นสนามที่นำมาปูใช้ในศูนย์กีฬาของกรุงเทพมหานครอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูนะคะซึ่งในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยที่มีการว่าจ้างบริษัท อี เอ็ม ซี เข้ามาดำเนินการเนี่ยนะคะกรุงเทพมหานครก็จะเข้าไป ดำเนินการเองในหลายส่วนด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็นอกเหนือจากการจ้างผู้รับเหมา มีการระดมเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครเข้าไปทำงานในส่วนต่างๆโดยทางสำนักการโยธาสำนักงบประมาณแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการประชุมกันวันนี้แหละนะคะอย่างที่บอกไปก็มีการประชุม
ค่ะ
ที่สนามฟุตซอลหนองจอกนี้ซึ่งผู้ว่าเองจริงๆอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะแล้วก็เที่ยงคืนเนี่ยได้นั่งรถกอล์ฟนะคะตรวจความเรียบร้อยของสนามฟุตซอลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็ได้ร่วมประชุมด้วยนะคะชุดแรกเนี่ย สำหรับสนามนะคะ ก็มีการจะตัดลดงบประมาณว่าจ้างบริษัทลงไปนะคะวงเงินเท่าไหร่นั้นก็เดี๋ยวคงมีการพิจารณาอีกทีสำหรับพื้นสนามซึ่งขณะนี้เท่ากับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีการสั่งมาสองชุดนะคะชุดแรกที่ไปติดค้างอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
พื้นไม้ตรงตามสเปคของฟีฟ่าเลยนะคะที่ได้สั่งซื้อไว้ตั้งแต่เดือนกันยายน
อืมค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ว่าอย่างที่บอกไปยังติดปัญหาอยู่ที่ศุลกากรประเทศจีนจึงได้สั่งซื้อใหม่จากมาเลเซียแล้วก็ไต้หวันและอิตาลีด้วยนะคะอันนี้ก็อีกชุดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมาถึงแล้วแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตจากทางฟีฟ่าให้ปูพื้น ก็เลยไม่รู้ว่ากรุงเทพมหานครจะดำเนินการยังไงนะ
ค่ะต้องเอาใจช่วยเพราะว่า เหลือเวลาที่ต้องเรียกว่านับถอยหลังแล้วห้า
ค่ะ
พฤศจิกายนตามเงื่อนไขของฟีฟ่าที่จะเข้าไปตรวจ
ค่ะ
ตรวจสอบสนาม Bangkok Futsal Arena หนองจอกครั้งสุดท้ายนะคะก่อนที่จะ อนุญาตนะให้ใช้สนามการแข่งขันซึ่งตรงนี้ เป็นเงื่อนไขที่ทางฟีฟ่าเขาล็อกเอาไว้นะฮะเขากำหนดเอาไว้ต้องปฏิบัติตามสถานเดียว
ใช่ค่ะ
ล่าสุดมีแผนมีการปรับแผนการใช้พื้นสนามฟุตซอลจากฟีฟ่า